ก็ สวัสดี ยามเช้าครับเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ก็ ขับรถไปทำงานอีกเหมือนเคยครับเพื่อนๆวันนี้ก็ เพิ่งเปิดเทอมวันแรกเนาะก็สงสารแฟนอยู่เหมือนกันเพราะว่า ต้องไปส่งลูกส่งหลานหลายคน แต่ว่าถ้า ไปส่งด้วยก็คงไม่ทันครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าขับรถไปทำงานรถมันติดมาเช้าๆก็ต้องก็ต้องให้แฟน รับหน้าที่ไปส่งลูกแทนส่วนเราก็ ออกมาก่อนแต่เช้าเพราะว่า เดี๋ยวตอนเย็นจะไป วิ่งรถครับเพื่อนๆหารายได้เสริมซะหน่อยเนาะ ก็เพื่อครอบครัวครับเพื่อนๆสู้ๆกันไปเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ มีภาระมีหน้าที่ก็ขอให้สู้ๆกันไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ก็สวัสดีทักทายยามเช้าครับเพื่อนๆเช้านี้ อากาศดีนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่า รู้สึกเหมือน หน้าหนาวเริ่ม เข้ามาแล้วหรือเปล่าครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็เย็นก็คือมืดเร็วเนาะมืดเร็วก็น่าจะหน้าหนาวนั่นแหละ พอหน้าหนาวทีไรก็รู้สึกแบบ อ่าสดชื่นยังไงก็ไม่รู้ครับเพื่อนๆ <laughs> ออกมาทำงานขับรถออกมาทำงานแล้วรู้สึกแบบเย็นสบายแล้วก็สดชื่นก็ทำให้จิตใจมัน สดชื่นไปด้วยครับก็ การทำงานทุกวันก็มันก็ต้องมีแบบอ่า เบื่อบ้างท้อบ้างนะเพื่อนเนาะแต่ว่าก็ เราเป็นลูกจ้างเขาเนาะเราก็ต้องทำใจนะครับเพื่อนๆคือบางทีเราก็ไม่มีทางเลือกอะเนาะ ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆก็ใครที่ทำงานอยู่ก็ สู้ๆกันไปนะเพื่อนเนาะ ระหว่างรอเจ้านายนะครับเพื่อน ว่าจะถ่าย <laughs> รถไฟให้เพื่อนๆดูครับมัวแต่ อ่า บินโดรนอยู่แล้วก็ไอ้นี่ครับผม อะไรนะ คุยกับพ่อค้ากาแฟ เขาก็ชอบเที่ยวเนาะแล้วก็เป็นกาแฟแบบกาแฟดริปครับเพื่อน ก็ คุยกันเพลินครับก็เลยอดถ่ายรูปรถไฟ เดี๋ยวว่าจะดู รอบบ่ายไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า แต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้านายจะกลับก่อนหรือเปล่า อากาศดีครับวันนี้ ความสุขในวัยเด็กของผมก็คือการได้นั่งรถไฟเที่ยวนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าพอโตขึ้นมาอายุมากขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้นั่งรถไฟเท่าไหร่แล้วครับ ส่วนมากก็จะขับรถไปเที่ยว แต่ผมว่าจริงๆการนั่งรถไฟเที่ยวมันก็คงจะ อ่าได้ความสนุกอีกแบบหนึ่งเนาะ แล้วก็ ทิวทัศน์แล้วก็บรรยากาศสองข้างทางนี่มันคงจะสวยงามมากเลย ตอนนี้ก็รอรถไฟอยู่ครับเพื่อน รถไฟไม่มาสักที โอ้ บรรยากาศยามเย็นเพื่อนๆ บ้าน หมู่บ้านเจ้านายครับ กำลังเดินไปเอารถครับเพื่อน เอารถจอดไว้บ้านอีกหลังนึงครับ ไม่ได้ขี่มอไซค์มาครับขี่รถยนต์มา เอารถจอดไว้ที่บ้านอีกหลังนึงครับ บ้านเจ้านายอยู่นู่นหลังนู้น <laughs> ก็เดินเล่นชมบรรยากาศ วิวสวยดีนะครับหมู่บ้าน ร่มรื่น โอ้ <laughs> ใครทำอ่ะ ใครทำพี่โล เฮ้ย
พี่โลลบ
ใครทำพี่โล
จักรยานเสร็จ จักรยานเก๋
เนี่ย ผีอะไร ผีพี่โล
เทวดา